วิโรจน์ลงพื้นที่สิบล้อทำถนนพังฉะตำรวจเนี่ยปล่อยนะครับตักดินออกทำลายหลักฐานตั้งข้อสังเกตสติกเกอร์ดาวโยงส่วยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากข่าวที่บอกว่ามีรถสิบล้อนะครับวิ่งถนนที่ปากซอยสุขุมวิทหกสิบสี่นะครับแล้วทำที่วางทับนะครับถนนเนี่ยพังลงไปนะครับรถสิบล้อตกลงไปเนี่ยคือคือทำให้เป็นตั้งข้อคำถามและตั้งข้อสงสัยพอมาดูเนี่ยนะครับที่หน้ารถเนี่ยมีสติกเกอร์นะครับเป็นรูปตัว B นะครับแล้วก็เป็นรูปดาวเป็นรูปตัว B อยู่นะครับก็เป็นตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นสติกเกอร์ส่วยหรือเปล่าและที่สำคัญนะครับก็แน่นอนครับเมื่อรถบรรทุกดินนะครับรถคันนี้ไม่ใช่รถเปล่านะครับเป็นรถบรรทุกดินแล้วก็ตรงจุดนั้นเป็นจุดที่ทำการเขาเรียกว่าเอาสายไฟฟ้าลงไปในดินนะครับแล้วก็มีปิดไว้ข้างบนซึ่งแน่นอนครับว่าจากข้อมูลเนี่ยทางการไฟฟ้าบอกว่า ไอ้แผ่นที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับรับน้ำหนักได้ยี่สิบแปดตันรับน้ำหนักได้ยี่สิบแปดตันแล้วก็สร้างมานานแล้วแล้วก็วิ่งนะครับแต่ทีนี้ว่ารถคันนี้นะครับรถรถสิบล้อคันนี้วิ่งมาแล้วก็ตกเนี่ย คาดการณ์ว่าน่าจะบรรทุกเกินยี่สิบแปดตันแน่นอนซึ่งแน่นอนครับว่าพอมันพังลงไปปุ๊บก็ต้องมีการตักดินเนี่ยนะครับออกเพราะว่าจะยกรถขึ้นมาเลยไม่ได้ก็ต้องตักดินออกจากรถออกก่อนเพื่อถ่ายที่สำคัญคือตอนที่ตกลงกับการไฟฟ้าที่มีการประชุมร่วมกันว่าเวลาตักดินออกปุ๊บเนี่ยจะตักไปใส่รถอีกคันหนึ่งแล้วก่อนที่จะเอาดินเอาดินเนี่ยนะครับไปเทเนี่ยก็จะต้องมีการชั่งน้ำหนักก่อนว่าเอ้ยตกลงแล้วรถคันนี้น้ำหนักมันเกินหรือเปล่ามีการชั่งน้ำหนักก่อนแต่เวลาถึงปฏิบัติงานจริงๆเนี่ยนะครับผู้รับเหมาไม่ยอมชั่งน้ำหนักครับพอตักดินปุ๊บก็เอารถออกฝ่าเอาไปเลยเพื่อจะเอาดินไปทิ้งนะครับมันก็เข้าข่ายเป็นการทำลายหลักฐานหรือเปล่านะครับและที่สำคัญเนี่ยที่น่าสังเกตก็คือว่ารถที่เอามาถ่ายเนี่ยทั้งสองคันที่เอามาถ่ายเนี่ยก็มีสติกเกอร์แบบเดียวกันอยู่ที่หน้ารถเหมือนกันซึ่งแน่นอนครับว่าก็ตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามว่ามันคือสติกเกอร์ส่วยหรือเปล่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ที่ถนนนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ารถวิ่งไปวิ่งมานะถ้าเกิดว่า หนึ่งถ้าเกิดมันชำรุดที่โครงสร้างเองเนี่ยนะครับชำรุดที่โครงสร้างหรืออะไรเองเองเนี่ยมันก็น่าจะมีการพัฒนาหรือว่ามันก็สามารถที่จะนี่อยู่แล้วแต่ถ้าน้ำหนักเกินยังไงมันก็พังก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มันก็เป็นโพรงนะครับข้างล่างมันเป็นโพรงแล้วก็มันมีก็มีเอาแท่นปูนวางไว้แล้วก็มีคานวางถ้าเกิดน้ำหนักเกินอะยังไงมันก็พังแต่ที่แน่ๆก็คือว่ารถสิบล้อคันนี้ที่ตกนะฮะถ้าเป็นสมมุติเป็นรถเก๋งหรือเป็นรถธรรมดารถอะไรนะครับหรือรถสิบล้อที่ไม่ได้บรรทุกอะไรเลยเนี่ยแล้วไปตกเนี่ยนะครับเราก็ยังสันนิษฐานได้นะครับว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นแบบ ไม่มั่นคงหรือเปล่าไม่อะไรหรือเปล่าแต่รถสิบล้อที่บรรทุกเต็มขนาดนั้นน่ะนะครับแล้วมีสติกเกอร์แบบนี้จะให้คิดไปอย่างอื่นคงเป็นไปไม่ได้และที่สำคัญเนี่ยถ้าวันนี้บริสุทธิ์ใจนะครับบริสุทธิ์ว่าเอ้ยน้ำหนักไม่เกินแน่นอนอะไรไม่เกินก็นะครับตักถ่ายขึ้นมาแล้วก็ใส่รถคันนี้ก็เอาไปชั่งให้ดูเลยว่าเฮ้ยเนี่ยมันน้ำหนักมันมันไม่ได้เกินนะแต่เพราะคุณพิรุธเองแต่วันนี้นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่า ไม่มีการชั่งพอเวลาตักดินขึ้นมาปุ๊บรถสองคันนี้รีบเอา เอาเอาดินไปเทเลยนะครับเอาดินไปเทเลยนะครับมันก็กลายเป็นการเรื่องของการทำลายหลักฐานหรือเปล่า วิโรจน์เนี่ยลงพื้นที่สิบล้อทำถนนพังฉะตำรวจปล่อยตักดินออกทำลายหลักฐานตั้งข้อสังเกตสติ๊กเกอร์ดาวโยงส่วยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลลงพื้นที่ตรวจสอบถนนทรุดตัว จากรถบรรทุกสิบล้อซึ่งเป็น บ่อพักสายไฟใต้ดินอ่าเป็นบ่อพักสายไฟใต้ดินนะครับในโครงการก่อสร้างนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงที่บริเวณซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ทับหนึ่ง รวมถึงประเด็นเรื่องของรถบรรทุกของบริษัทที่รับขนดินจากคันที่ประสบอุบัติเหตุไปเทที่ไซต์งานก่อสร้างนายวิโรจน์เปิดเผยว่านายปิยรัตน์สสในพื้นที่ได้ตรวจสอบพบว่ามีการตักดินที่อยู่บนรถบรรทุกที่ประสบอุบัติเหตุออกไปซึ่งดินดังกล่าวเป็นวัตถุหลักฐานที่สำคัญที่จะพิสูจน์ว่าน้ำหนักรถบรรทุกเกินหรือไม่แม้แต่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมก็ได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันและค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นการบรรทุกน้ำหนักเกิน มีคำถามว่าสน.พระโขนงปล่อยให้มีการตักดินออกไปหรือปล่อยให้เข้ามายุ่งเหยิงเกี่ยวกับวัตถุพยานหลักฐานได้อย่างไรซึ่งเรื่องนี้ผู้กำกับสน.พระโขนงจะต้องตอบให้ได้หากตอบไม่ได้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าที่ดูแลในส่วนนี้จะต้องตอบหรือแม้แต่ผู้บังคับบัญชาการผู้บังคับบัญชาการตำรวจนครบาลและผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติจะต้องตอบเรื่องนี้นะครับหากการตักดินออกไปทิ้งโดยที่ไม่มีการชั่งน้ำหนักเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องถูกดำเนินคดีด้วย นายวิโรจน์ยังได้ตั้งข้อสังเกตถึงดาวสีเขียวบริเวณหน้ารถบรรทุกว่าเป็นส่วยสติกเกอร์หรือไม่เพราะส่งสัญญาณไปถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงและผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบให้มาตรวจสอบโดยเริ่มสอบหาที่ เลโดยเริ่มสืบหาจากที่สน.พระโขนงส่วนเรื่องของดาวสีเขียวจะเป็นส่วยหรือไม่นั้นนายวิโรจน์ระบุว่าจะต้องไปเช็คในรายชื่อของส่วยสติกเกอร์ขอว่าอย่าไปให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ของส่วยสติกเกอร์เพราะปกติจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆเดือนที่จะต้องตรวจสอบต่อมานายวิโรจน์ได้เข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุและสอบถามพันตำรวจโทประกอบรองผู้กำกับการจราจรสน.พระโขนงว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการปล่อยปละละเลยให้เกิดการทำลายหลักฐานหรือไม่ซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือดำเนินคดีกับผู้ที่นำดินในรถที่เกิดเหตุออกไปในเรื่องของการทำลายพยานหลักฐาน นายวิโรจน์ได้กล่าวว่าเจ้าหน้าที่จะต้องคำนวณทางวิศวกรรมเรื่องของปริมาณดินที่อยู่บนรถมาเป็นน้ำหนักเพื่อพิสูจน์ว่า บรรทุกเกินมาตรฐานตามกฎหมายหรือไม่หากในการสอบสวนสืบสวนหรือดำเนินคดีไม่มีเรื่องดังกล่าวพลตำรวจโทประกอบและผู้บังคับบัญชาจะต้องรับผิดชอบขณะที่พันตำรวจโทประกอบเนี่ยพันตำรวจโทประกอบ ยืนยันว่าเรื่องที่นายวิโรจน์ได้ให้คำแนะนำทางผู้บังคับบัญชาได้สั่งการและดำเนินการไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นนายวิโรจน์และทีมงานได้เดินทางไปยังไซต์งานก่อสร้างเพื่อขอดูกองดินที่ถูกนำขนออกไปทิ้งพบรถบรรทุกที่ขนดิน มาจากคันที่เกิดเหตุซึ่งนายวิโรจน์เห็นว่ารถบรรทุกคันดังกล่าวก็มีสติกเกอร์ดาวสีเขียวบนกระจกหน้ารถเช่นเดียวกันโดยตัวแทนผู้รับเหมาก่อสร้างพาเข้าไปดูตรวจสอบที่ดินที่ถูกนำไปเทไว้ที่ก่อสร้างเพื่อยืนยันว่าไม่ได้มีการทำลายหลักฐานอ่านะครับเอาไปเทแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะครับอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ไม่ได้มีการทำลายหลักฐานแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าดินมันดินมันยังไงมันปะปนกันแล้วหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าตามที่ข้อมูลที่ออกมาบอกว่าการไฟฟ้าเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการยกรถหรือว่ามีการตักเนี่ยก็มีการตกลงกันมีการประชุมกันว่าหลังจากที่เอาดินออกไปปุ๊บเนี่ยเพื่อใส่รถแล้วจะต้องทำการไปชั่งก่อนนะไปชั่งก่อนเพื่อให้ได้น้ำหนักเนี่ยแต่ทางนะครับผู้รับเหมาไม่ยอมทำตามนั้นครับทางการไฟฟ้าก็ยังมีการติติงเรื่องนี้แล้วก็มีการบอกบอกเรื่องนี้เอ๊ะไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงเนี่ยนะครับแล้วก็พยายามนะครับที่จะขับฝ่านะครับวงล้อไปซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ อย่างที่บอกว่าถ้ามันมีการรับส่วยจริง ครับย้ำนะครับว่าถ้ามีการรับส่วยจริงแล้วสติกเกอร์นั้นเป็นสติกเกอร์ส่วยแสดงว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่จราจรหรือเจ้าหน้าที่สนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอนเมื่อเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอนถ้าปล่อยเอาไว้นะครับให้พยานหลักฐานแล้วก็พิสูจน์ได้ว่ารถคันนี้บรรทุกน้ำหนักเกินนะครับ สถานี สถานีตำรวจที่นั่นนะครับแล้วก็จราจรที่นั่นก็ต้องนะครับมีความผิดด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าการที่มีความผิดก็คงจะไม่อยากให้ตัวเองมีความผิดด้วยหรือเปล่าเลยพยายามที่จะทำลายหลักฐานแต่เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้สมมติรถที่วิ่งที่วิ่งไปเนี่ยนะครับเป็นรถเก๋งรถกระบะรถอะไรที่เป็นรถแบบธรรมดาแล้ววิ่งเนี่ยแล้วเกิดทรุดตัวแล้วเกิดเสียหายเนี่ยแน่นอนครับว่าก็คงจะบอกว่าน้ำหนักเกินไม่ได้แต่ถ้ารถบรรทุกนะครับถ้าเป็นรถบรรทุกเปล่าก็ยังอ่าก็ยังอีกอย่างหนึ่งเพราะรถบรรทุกเปล่าในส่วนใหญ่น้ำหนักไม่เกินอยู่แล้วแต่รถบรรทุกคันนี้บรรทุกดินมาเต็มคันนะครับออกมาจากสายงานนะครับสายงานก่อสร้างเนี่ยบรรทุกดินมาเต็มคันเลยแล้วมาทรุดตัวตรงนั้นนะครับมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าวันนี้รถคันนี้น้ำหนักเกินหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าตามที่เราทราบอยู่ว่าวันนี้ นะครับรถบรรทุกเนี่ยส่วนใหญ่จะจ่ายส่วยกันหมดเลยนะครับมีการจับเรื่องส่วยมีการเปิดโปงเรื่องส่วยออกมาเยอะแยะมากมายแล้วมีการที่จะแก้ปัญหาแต่สุดท้ายแล้วก็ ถึงเวลาปุ๊บก็เหมือนกับเอ้ยจะแก้จะแก้นะเอ้ยเดี๋ยวจะดำเนินคดีนะดำเนินคดีคนนั้นเดินดำเนินคดีคนนี้แต่ถึงเวลาก็ไม่เห็นมีการดำเนินคดีแล้วก็เรื่องก็เงียบหายไปแล้วสุดท้ายก็มีเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆก็อยากจะอยากจะถามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะไม่คิดจะแก้ไขเรื่องนี้ไม่คิดจะทำเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมสักทีไม่คิดจะดำเนินการเรื่องนี้ดีๆทีถามว่าวันนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีคนดีเหลืออยู่บ้างเลยเหรอครับอยากจะถามแบบนี้จริงๆว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่มีคนดีเหลืออยู่บ้างเลยเหรอครับ เพราะอะไรครับเพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าอะไรครับวันนี้นิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดนิ้วนั้นทิ้งคนไหนไม่ดีก็ต้องตัดตัดคนนั้นทิ้งแต่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่ากี่คดีกี่คดีก็เงียบหายนะกี่คดีก็เงียบหายกี่คดีก็เงียบหายไม่เห็นมีตัดนิ้วไหนทิ้งไม่เห็นมีตัดนิ้วร้ายทิ้งเลยครับปล่อยอย่างเงี้ยอย่างกับเรื่องของส่วยสติ๊กเกอร์นะครับที่ออกมาเปิดโปงนะครับตอนนี้จับใครได้ยังดำเนินคดีกับใครได้ก็นิ่งเฉยนะครับเรื่องของกำนันนก ที่ยิงสารวัตรสิวตะเสียเสียเสียชีวิตคาบ้านกำนันนกตำรวจทั้งหมดที่อยู่ในที่อยู่ในนั้นตอนนี้ก็เรื่องกับทุกอย่างก็เงียบและที่สำคัญว่าวันนี้กำนันนกทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างเรื่องของรถบรรทุกแล้วตำรวจที่เข้าไปเป็นตำรวจทางหลวงทั้งหมดทำไมไม่มีการสืบเรื่องของการรับส่วยรับสินบนหรือเปล่า เห็นป่ะฮะเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าวันนี้เฮ้ยประชาชนอย่างเราจะเชื่อมั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้ได้ยังไงไม่คิดจะทำแบบจริงจังไม่คิดจะปราบคนชั่วคนเลวที่อยู่ในองค์กรแล้วบอกว่าเฮ้ยในองค์กรเราเป็นองค์กรใหญ่มันต้องมีคนชั่วคนเลวอยู่แต่ถามว่าใช่ไม่เถียงเลยครับว่าคนในองค์กรใหญ่ๆเนี่ยมีต้องมีคนชั่วคนเลวแต่ทำไมคุณรู้ว่าคนไหนชั่วคนไหนเลวทำไมคุณไม่กำจัดออกไปทำไมคุณไม่ดำเนินคดีให้ให้ถึงที่สุดทำไมคุณปล่อยให้คนชั่วคนเลวอยู่อยู่อยู่ในองค์กรคุณแล้วก็ไปทำชั่วทำเลวอยู่อย่างนั้นซ้ำๆซากๆอยู่แบบนี้มันเพราะอะไร ประชาชนอย่างผมก็อยากจะตั้งคำถามถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าวันนี้คุณปล่อยให้คนชั่วๆเร็วๆทำชั่วทำเลวอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย คุณไม่คิดจะแก้ไขคุณไม่คิดจะปรับปรุงให้องค์กรคุณดีมามั่งเลยคุณไม่คิดจะปรับปรุงให้องค์กรคุณเป็นที่ศรัทธาเป็นสิ่งที่น่า เลื่อมใสกับประชาชนบ้างเหรอครับวันนี้องค์กรของคุณเป็นองค์กรที่บอกได้เลยครับว่า ความรู้สึกของประชาชนบอกได้เลยครับว่าองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นองค์กรที่ขยะเต็มสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงๆทำสักทีเถอะครับผบตรกี่คนออกมาก็โอ้โหมาเย้ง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 ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผบตรคนเนี้ยนะครับคนล่าสุดเนี่ยหนึ่งปีจะทำอะไรได้ไหมเหมือนกับผบคนที่แล้วหนึ่งปีไม่เห็นทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้สักอย่าง วันนี้เพื่อเข้ามาเนี่ยเพื่อนั่งกินเงินเดือนกันเฉยๆเท่านั้นใช่หรือเปล่าครับ อันนี้คือคำถามจากประชาชนนะครับ ว่าวันนี้พวกคุณเข้ามานั่งกินเงินเดือนเฉยๆกันใช่หรือเปล่าครับมานั่งรับส่วยรับสินบนกัน ถึงเวลาก็คืออ่าถ้าเกิดมามีการเปิดโปงออกมามีการแฉออกมามีการไอ้นี่ออกมาก็มานั่งแก้ตัวกันแบบนี้ใช่หรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ